อะไรนะฮะสามสี่คำนะ เหลือได้ห้าคำเหรอฮะห้าเลยเหรอ ตายแล้วต้องซื้อบ้านให้แล้วฮะดูทรงแล้ว
ดีเลยครับมาอยู่ที่นี่เลยครับแฟนคลับเยอะครับแต่ละคนที่ทำแหวนทำเพชรมามั่นกันเลย
ดี
ใครที่ไม่สะดวกมั่นนะครับมารับได้ที่บัญชีไรอัลได้ด้านหลังเวทีเลยนะฮะ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ฮะจับมือได้นะ
ค่อยๆสวมนะครับค่อยๆสวมครับสวมอย่างเดียวครับอย่ารูดแหวนนะครับ
ขอบคุณครับ มาครับ ขอบคุณครับ โอเคไหมครับ มาแม่มาถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปเลย ได้เสมอเลยฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากฮะ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้มาแม่ถ่ายรูปหน่อยนะ ข้างหลังยุงกัดไหมฮะ กัดนะไม่เป็นไรครับทนขาลายไปด้วยกันนะ ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเป็ดไปด้วยนะแม่นะ เห็นไหม ได้เลย <laughs> ได้ฮะ โอ้โหมีกล้วยมาด้วยวันนี้ กล้วยโอ้โห ที่บ้านนี่จะปลูกสวนกล้วยแล้วนะแม่นะ เต็มบ้านหมดเลย ได้ฮะ ได้ขอบคุณครับแม่ มา มะพร้าวด้วยนะโอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห อิ่มละคืนนี้เรียบร้อยสบาย จับมือกันแม่มาได้เลย ได้ครับ อ๋อ โอเคครับกิน โอเค ขอให้มือไม่เย็นครับ ขอบคุณครับ อะไรกันนะ ขนมกง ล่ะขนมกงเลยล่ะ อ๋อจ้าจ้าจ้า
ขนมกงนี่ก็เป็นของดีชาวนาโคกนะครับ
อ๋อเหรอ
ที่นี่อร่อยมากขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับขนมกงเป็นขนมพื้นเมืองท้องถิ่นของที่นี่ครับผม
ขอบคุณครับผมจากรายการ ครับมาคุณแม่ขอเพลงหน่อยไหม ขอเพลงหน่อยไหม ขอโม่สักครั้งเหรอเนี่ย ขอบคุณครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับด้านหลังนั่งตบยุงไปพลางๆก่อนนะครับ
ใช่ครับข้างหลังรอสักครู่นะ ขอบคุณมากครับโอ้โหแหมนึกว่านั่งหลับไปซะแล้ว
วันนี้ไม่หลับแน่นอนครับเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงนี่คือเราเล่นสดตามโน้ตทุกชิ้นนะครับโอ้โหดนตรีบวกกับเสียงไรอันนี่ออกมาแบบไพเราะสนอหูมากๆเลยนะครับกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีแต่ละท่านของทีมงานอดิศรพรจุฬาบริหารงานโดยป่าด้วน
อ่า ขอบคุณมากครับ ครับผม
วันนี้จัดเตรียมให้กับมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่
ขอบคุณครับ
งานประจำปีวัดนาโคกนะครับที่มาปิดทองขอพรองค์หลวงพ่อสำริดกันด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
พิเศษสุดๆครับคืนวันนี้ครับ ด้านหลังหลับหรือยังขอเสียงคนยังไม่หลับหน่อยเร็ว
นั่งตาปรือไปแล้ว โอเค
อดใจรอสักครู่นะครับตอนนี้แฟนๆมากันมากมายกันจริงๆนะครับ
รอสักครู่นะ
ค่อยๆเรียงคิวกันเข้ามานะครับผมอย่ากรูกันเข้ามา
ได้ได้ จ้าไม่มีใครอยู่ ครับ จ้าจ้า ได้จ้า อะไรนะ ขอโม่อีกสักครั้ง แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปราก